นี่ทอฝันลูกข้าวมันไก่มาแล้วกินซะนะลูกนะ
ไม่กิน
ทำไมล่ะลูกทอฝัน ก็ลูกบ่นว่าอยากกินข้าวมันไก่พ่อก็พามากินแล้วนี่ไงลูกนะ
หนูก็บอกพ่อไปแล้วไงว่าให้สั่งพิเศษสั่งพิเศษ ถ้าเกิดว่าพ่อสั่งธรรมดาแบบนี้หนูไม่กิน
ทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก แต่พ่อมีเงินอยู่แค่นี้จริงๆลูกกินธรรมดาไปก่อนได้ไหมลูกนะ
ไม่ ถ้าหนูไม่ได้กินพิเศษหนูก็ไม่กิน
ทอฝันลูกก็รู้ว่าพ่อลำบากเงินกว่าจะหามาได้แต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะลูกนะ พ่อสั่งมาแล้วกินธรรมดาไปก่อนนะลูกนะ
หนูไม่กิน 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 ถ้าพ่อเสียดายตังค์เนี่ยพ่อก็เอาไปกินคนเดียวเลยไป
ทอฝันทอฝันลูกทอฝันกลับมาก่อนลูก ต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้แกเอาแต่ใจไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะแม่ข้าวมันไก่ที่แม่อยากกินอ่ะฉันซื้อมาฝาก
ไม่กิน
แม่ อะไรอีกเนี่ย
ฉันไม่อยากกินแล้ว ฉันไม่อยากกินไอ้ข้าวมันไก่เนี่ย
แม่ทำไมแม่เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้อ่ะ แม่รู้ปะฉันก็ไม่ค่อยมีตังค์ฉันเพิ่งตกงานมาแม่บ่นอยากกินนู่นอยากกินนี่ฉันก็ซื้อมาให้แล้วแม่ก็ไม่กินเนี่ยนะ
ฉันไม่อยากกิน ฉันอยากกินอะไรที่มันดีๆกว่านี้
แม่ แม่รู้ไหมว่าเงินกว่าจะหามาได้แต่ละบาทอ่ะฉันเหนื่อยแค่ไหนแม่ก็รู้ว่าฉันลำบากอ่ะ ทำไมแม่ไม่นึกถึงใจฉันบ้าง
ไม่รู้ล่ะ ถ้าเองเสียดายเองก็กินเองสิ ฉันไม่กิน
น้องคะ ทำไมน้องทำแบบนี้อ่ะ ทำแบบนี้อ่ะไม่น่ารักเลยนะ รู้ไหมว่าพ่อเขาสั่งข้าวมันไก่ให้กินอ่ะแต่น้องกลับปฏิเสธพ่อแบบเนี้ย คนที่ซื้อให้อ่ะเขาจะรู้สึกแย่แค่ไหน
หนูรู้ค่ะ
รู้แล้วทำไมยังทำล่ะคะ น้องไม่ได้ยินที่พ่อน้องพูดหรอว่ากว่าพ่อจะหาเงินมาได้อ่ะพ่อเขาลำบากแค่ไหน
หนูรู้ค่ะว่าพ่อลำบากแค่ไหน หนูเห็นพ่อกินข้าวคลุกน้ำปลาทุกวันน่ะหนูก็แค่อยากให้พ่อได้กินอะไรดีๆบ้างอะ นี่เป็นข้าวมันไก่มื้อแรกของพ่อหนูตั้งแต่หนูจำความได้เลยค่ะ
แล้วทำไมน้องไม่บอกพ่อน้องไปตรงๆล่ะจ๊ะ
พ่อหนูบอกพ่อไปตรงๆ พ่อเขาก็คงไม่ยอมกินข้าวแล้วค่ะพ่อหนูรู้ว่าไม่ว่าพ่อจะเหนื่อยแค่ไหน พ่อก็เป็นห่วงหนูมากกว่าตัวเองเสมอ
เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย น้องจ๊ะ เดี๋ยวน้องเข้าไปนั่งกินข้าวกับพ่อข้างในนะ เดี๋ยวพี่เอาข้าวมันไก่ไปให้
แต่ว่าพ่อหนูคงไม่มีเงินพอจ่ายค่าข้าวสองจานหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เพิ่งนึกออกพอดีเลยอะว่าลูกค้าคนที่100ของร้านพี่อะ พี่ให้ทานฟรีจ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ งั้นเราเข้าไปข้างในกันนะ
โอ้ โห แม่ค้าครับผมไม่ได้สั่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ทานเถอะค่ะ
แต่ว่า เยอะขนาดนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายหรอกนะครับ
ลูกค้าไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ มื้อนี้ทานฟรี เพราะว่าลูกค้าสองท่านน่ะเป็นลูกค้าคนที่100ของวันพอดีค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ งั้นเดี๋ยวเชิญตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทอฝันลูก นี่ไงข้าวมันไก่พิเศษของลูกอ่ะ กินเยอะๆนะลูกนะ นี่ค่ะ
พ่อก็กินเยอะๆนะคะ
ขอบใจมากนะลูก หนูหายโกรธพ่อแล้วเหรอ
หนูจะหายโกรธพ่อได้ยังไงล่ะคะ หนูไม่เคยโกรธพ่อเลย ที่หนูทำไปเนี่ย ก็เพราะว่าหนูอยากให้พ่อกินของดีๆบ้าง หนูก็แค่อยากจะให้พ่อ หายเหนื่อยจากการทำงาน
โธ่ ทอฝันลูกพ่อ
หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกนะ เป็นเด็กดีนะลูก
แม่จ๊ะ ฉันเอาข้าวมันไก่ของโปรดแม่มาฝากจ้ะ
ของโปรดแม่ที่ไหน ข้าวมันไก่เนี่ยมันของโปรดแกไม่ใช่เหรอ
เพราะแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะแม่ วันนั้นที่แม่หลอกให้ฉันไปซื้อข้าวมันไก่มาให้ แล้วแม่ก็ไม่ยอมกินอ่ะ เพราะว่าแม่อยากให้ฉันกินแทนใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าแม่ไม่ทำแบบนั้น แล้วแกจะซื้อของดีๆมากินเหรอ
แล้ว ทำไมแม่ไม่บอกฉันดีๆล่ะจ๊ะ ว่าแม่ทำเพื่อฉันน่ะ
คนเป็นแม่น่ะ ใครมันจะทนเห็นลูกกินข้าวกับน้ำพริกได้ทุกวัน ถ้าแม่ไม่บอกว่าแม่อยากกินน่ะ แกก็ไม่ซื้อ เพราะแกห่วงแม่มากกว่าตัวเอง
แม่ หนูขอโทษนะคะ ที่วันนั้นหนูเข้าใจแม่ผิด หนูคิดว่าแม่เอาแต่ใจ หนูขอโทษที่หนูพูดจาไม่ดีกับแม่
ไม่เลย แกรู้ไหม ว่าวันนั้นน่ะแม่มีความสุขมากๆเลย ฉันไม่อยากกินแล้ว ฉันไม่อยากกินไอ้ข้าวมันไก่เนี่ย
แม่ ทำไมแม่เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้อ่ะ แม่รู้ปะฉันก็ไม่ค่อยมีตังค์ ฉันเพิ่งตกงานมา
ฉันไม่อยากกิน
หนูเพิ่งเข้าใจวันนี้นะคะ ว่าที่แม่ทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าแม่อยากให้หนูได้ทานแต่ของดีๆ หนูขอโทษนะคะแม่
ไม่เลย แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยสักครั้งหนึ่ง ไม่เคยเลย
แม่คะ แม่ ทานข้าวเถอะนะคะ ตอนเนี้ยหนูไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว หนูจะกินข้าวมันไก่กี่จานก็ได้เท่าที่หนูต้องการกิน แต่หนูอยากให้แม่ได้กินกับข้าวฝีมือหนูด้วยเหมือนกันค่ะ
ขอบใจนะ ขอบใจมากๆจริงๆที่ลูกหายโกรธแม่แล้ว ขอบใจจริงๆ